เสียงอะไรพี่น้อง ล่าสุดเราก็ วิ่งเลียบคลองประปาพี่น้องนะ โอ้เข้ามาก็ตั้งกล้องก็ มีเพื่อนสี่ขา เอาทักทายเลยพี่น้องนะ <laughs> ไล่กัดขาผมพี่น้อง โอ้โหเป็นเห่านะพี่น้องนะ นี่ครับผมนี่กำแพงคลองประปาพี่น้องนะที่เขาทำไว้ นะครับ เขาเขตกันพวกการคนไป โดดเล่นน้ำพี่น้องเขาทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นโครงการนะครับทำไว้ตั้งแต่เขามีแนวทางตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 254พี่น้องตอนนั้นเขาได้ทำกำแพงตัวนี้กั้นขึ้นมานั่นเองพี่น้องเลยมีโครงการขึ้นมานั่นเองพี่น้องเพราะว่าตอนที่ ปี54เขาเริ่มทำแบบคูนี่ กั้นน้ำขึ้นมาเขาเลยมีแนวทางเลยมีไอเดียเขาเลยมีงบประมาณในการสร้างประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ มีอาณาจักรของคนรวยอยู่ฝั่งนี้พี่น้องนะ ดูบรรยากาศเนาะโอ้ จะไปนั่งชิวๆอยู่ริมคลองปลาก็ไม่ได้พี่น้องเขาทำกันหมด โอ้เรียบร้อยพี่น้องนะ ก็ ไม่ได้มานั่งชิวๆได้เลยพี่น้องนะ ต้องมานั่งอยู่บนกำแพงนะครับ จริงๆนะครับแต่ก่อนนั่งชิวๆ อยู่ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่มันมีสนามหญ้าอยู่ตรงนี้เขาก็ตอนช่วงเย็นเขาก็มานั่งชิลกันพี่น้องนะครับอยู่ตรงเลียบ ตรงข้างๆคลองประปาพี่น้องนะ นี่คืออาณาจักรนะคนรวยนะครับบ้านเขาก็กำแพงสูงริ้วเลยพี่น้องนะ โอ้ นี่ถือว่าสวยงามที่สุดเลยนะครับตรงนี้ มีบ้านนะครับ สุดยอดสุดยอดบ้านคนรวยนะพี่น้องนะครับ บรรยากาศตรงนี้ดีอยู่นะพี่น้องถ้าเกิดไม่มีใครก่อสร้างนะทำอะไรไม่เรียบร้อยเนี่ย ก็จะดีอยู่ ที่มัน อากาศไม่บริสุทธิ์ก็คือเกิดจาก นี่แหละพี่น้องเกิดจากการก่อสร้างนี่แหละมันฝุ่นจากปูนนี่ครับ ฝุ่นจากปูนก็รวมตัวกันแบบว่า หลายที่หลายแห่งนะพี่น้องที่มีกลุ่มควัน EM ต่างๆเกิดจากการก่อสร้างนี่แหละรวมตัวกันก็ก่อขึ้นไปเป็นฝุ่นนะครับ เป็นฝุ่นละอองเต็มบนภายในโซนของกรุงเทพนั่นเองพี่น้อง ส่วนหนึ่งของ นะครับส่วนหนึ่งของฝุ่นหรือว่า PM ต่างๆเกิดจากฝุ่นละอองเนี่ยรวมตัวกันพี่น้องนะก็มันก็ต้องมีส่วนหนึ่งสำหรับ ปูนบ้างเศษปูนฝุ่นจากปูนในการนะครับเห็นไหมครับเส้นทางของ คอนกรีตนี่เห็นไหมเวลาวิ่งไปมันก็จะมี นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับฝุ่นปูนนี่ครับฟุ้งขึ้นมาพี่น้องนะ มันไม่เหมือนกับทางลาดยางพี่น้อง ทางลาดยางจะอีกแบบหนึ่งพี่น้องนะ ส่วน ทางคอนกรีตเนี่ยเวลาวิ่งไปนานๆฝุ่นของปูนมันก็จะล่องลอยขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ในกรุงเทพมหานครก็มีการก่อสร้างอะไรเยอะแยะมากมาย ทางคอนกรีตเขาก็จะ เป็นหลักเลยส่วนมากจะมีทางคอนกรีตนะพี่น้องนะทางลาดยางสำหรับหมู่บ้านไหนที่มีลาดยางมันก็จะเป็นแบบพรีเมียมหน่อยนะครับ ก็ราคาก็จะแพงหน่อยสำหรับคอนกรีตนั้นก็ นะครับ ส่วนมากนั้นจะมีคอนกรีตเยอะกว่า ทางลาดยางนั่นเองพี่น้อง นะครับ หมู่บ้านไหนที่ทำทางลาดยางแสดงว่า โอ้โหราคาน่าจะแพงน่าดูพี่น้องนะ ที่ดีพี่น้องนะครับนี่ครับถึงถนนแจ้งวัฒนะเป็นที่เรียบร้อย นี่คือที่มาของฝุ่นละอองที่อยู่ในกรุงเทพบางมันก็จะมีส่วนหนึ่งของ ฝุ่นจากการ ก่อสร้างนี่แหละพี่น้องเป็นตัวหลักเลยประมาณนี้พี่น้องนะฝุ่นจากคอนกรีตประมาณนี้พี่น้องนะนี่ครับ ทางเห็นไหมเต็มเลยพี่น้องงานเข้าพอดีพี่น้องโอเคโอเคครับพี่น้อง